แขกรับเชิญของ Character คนมีสไตล์วันนี้จะเป็นใครและเขามีสไตล์แบบไหนไปพบกับเขาเลยครับ Character คนมีสไตล์วันนี้ครับเฮียซงเล่งหงเนี่ยมีนัดไว้กับแขกรับเชิญของผมท่านหนึ่งครับแขกรับเชิญของผมท่านนี้ครับมีสไตล์โดดเด่นเรื่องการสะสมจักรยานโบราณครับแต่ที่สำคัญครับเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้สะสมนะครับทุกวันนี้เขาเป็นทั้งช่างเป็นทั้งคนซึ่งเป็นเจ้าของอู่ที่สำคัญเขาผลิตจักรยานโบราณล้อโตคนเดียวของประเทศไทยอีกด้วยครับชีวิตของเขาน่าสนใจแน่นอนครับเฮียซงเล่งหงนัดกับเขาไว้ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองภัตตาคารของครอบครัวเฮียซงเล่งหงเองนะครับไปพบแล้วก็พูดคุยกับเขาที่นั่นได้เลยครับ และตอนนี้ครับเฮียซงเล่งหงก็มาถึงที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมว่าเราไปรู้จักกับประวัติของเขากันก่อนครับ
สวัสดีครับผมชื่อจิรวัฒน์ตันเจริญครับในวงการฉายาผมเรียกพี่ชัยเสือใหญ่ครับผม ประกอบร้านจักรยานพวกซ่อมจักรยานโบราณและขายจักรยานโบราณทุกชนิดครับผม
Character คนมีสไตล์กับเฮียซงเล่งหงครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็น คุ้ม ทน เบนธนันฮอตไลน์โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด ห้า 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 แปด ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี ถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับงานโต๊ะแชร์งานวันเกิดหรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองพร้อมบริการครับโทรไปสำรองที่นั่งได้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า ในสัปดาห์นี้ครับเฮียซงเล่งหงจะแนะนำแขกรับเชิญของผมท่านหนึ่งครับชีวิตของแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับน่าสนใจมากเขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มหาสตุ้งสตางค์ได้ชีวิตของเขาเนี่ยหลงไหลเรื่องราวของของโบราณครับจบจนทุกวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปพบเจอสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ตัวเขาเองเนี่ย พอได้พบหลงรักเลยแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้รวบรวมสะสมมาจนทุกวันนี้เขาบอกว่าสามารถเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็หาสตุ้งสตางค์ได้จากสิ่งซึ่งเขาเก็บสะสมมายาวนานในวันนี้ครับ แขกรับเชิญของผมในวันนี้ชื่อว่าคุณชัยครับเป็นคนรักจักรยานโบราณและวันนี้เขาสละเวลาของเขามาพูดคุยชีวิตของเขาในสตูดิโอของเราที่นี่ครับสวัสดีครับคุณชัยครับ
สวัสดีครับ
คุณชัยครับที่ผมบอกท่านผู้ชมไปว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนชอบสะสมของโบราณตั้งแต่เริ่มหาสตุ้งสตังค์ได้เลยจริงไหม
ใช่ครับใช่ครับผมใช่
ก่อนอื่นเลยวันนี้จะขอพูดถึงเรื่องราวชีวิตของคุณชัยนะ
ครับผม
ว่าตั้งแต่เริ่มมาชีวิตเป็นยังไงเรียนจบอะไรมาทำงานอะไรจวบจนทุกวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของความเป็นคนรักจักรยานโบราณของคุณ
ใช่ครับครับผม
เริ่มต้นก่อนเลย เรียนจบสาขาอะไรครับคุณชัย
นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ครับมหา
เรียนจบนิเทศ
ครับผมมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
โอ้โหแล้วได้มีโอกาสใช้สิ่งที่เราร่ำเรียนมาประกอบเป็นอาชีพไหม
ก็มีบางส่วนแบบเนื้องานที่เราทำทุกวันประจำจริงๆงานที่ประจำถ้างานทั่วไปแล้วก็ไปอีกแนวหนึ่งครับผม
ครับผมงานประจำที่ทำอยู่นี่คืองานอะไรครับ
เออเป็นช่างภาพของช่องห้าครับผมเป็นฝ่ายข่าวครับผม
อ๋อเป็นช่างภาพฝ่ายข่าวช่องห้า
ครับผม ครับผม <laughs> สายทหารครับผม
สายอะไรอะคุณชัย สายทหาร
ครับผม
เรียนมาทางด้านนี้โดยตรง
ครับผม
แล้วทำงานมาอยู่สายเกี่ยวกับเรื่องช่างภาพสายทหารเนี่ยนานยังครับ
มาสิบเก้าปีกว่าๆครับสิบเก้าปี
โอ้ถือว่ายาวนานนะ
ยาวนานครับผม
แต่ว่าก็ยังดีว่าดีกว่าคนอื่น ซึ่งได้มีโอกาสร่ำเรียน
ครับผม
ในสิ่งที่เราเรียนแล้วก็ได้มาประกอบเป็นอาชีพ
ใช่ครับผม
ในสายที่เราเรียนด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เอาละพอเราเริ่มทำงานในสายงานที่เป็นช่างภาพเนี่ย ถามหน่อยเถอะการทำงานเป็นช่างภาพเนี่ยรายได้ดีไหม
ก็สมัยก่อนเงินเดือนก็ไม่นิดเดียวฮะสามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาทเมื่อสิบเก้า
ครับ
ปีที่แล้ว
ครับผม
ถือว่าเป็นข้าราชการไหมฮะ
ช่องห้าเป็นกึ่งราชการ
เป็นรัฐวิสาหกิจ
ฮะลูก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 จ้างทหารครับลูกลูกจ้างทหารครับผม
อ่าลูกจ้างทหาร ก็เรียกว่ากึ่งกึ่ง
กึ่งกึ่งครับผม
สามพัน กว่าบาทเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้ว และเห็นบอกว่าตัวเองเนี่ย สิบเก้า ปีที่แล้วก็เริ่มเป็นคนที่เห็นของโบราณปุ๊บนี่คันไม้คันมือ
ใช่ครับผมใช่
อะไรบ้างเริ่มต้นได้ยังไงกับการสะสมของเก่า
เริ่มจากจักรยานโบราณอ่ะคือมันเป็นอะไรที่สวยอ่ะเวลาเขาปั่นอ่ะเราอยู่บ้านนอกเราอยากได้คันเราไม่มีให้ให้ปั่นเงี้ย
ครับ
พอเรามีตังค์เราก็อยากได้มาสะสม
เดี๋ยวนะ อธิบายให้ผมกับท่านผู้ชมเข้าใจหน่อยคุณชัย
ครับผม
ความหมายของคำว่าจักรยานโบราณเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง
เป็นจักรยานเหมือนรถบรรทุกสมัยก่อนอะที่บรรทุกน้ำแข็งเงี้ยทุกข้าวสารเป็นลูกๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อที่
ครับ
ที่แบบว่าเวลาเขาปั่นเนี่ยนะ มันจะต้องมีแกนตรงนี้แล้วก็ต้องยกขาขึ้น
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับผมมีบรรทุกน้ำแข็งด้วยอะไรเงี้ย
อ่า แล้วก็มีโค้งๆอย่างนี้แล้วเบรกอยู่ตรงนี้
ครับแฮนด์แบกเหล็กครับผมเบรกเหล็ก
คันสูงประมาณสักเมตรกว่า
ใช่ครับผมใช่
อันนั้นพ่อผมขี่
ครับผม
พ่อผมมาจากเมืองจีนขี่ส่งของอยู่เยาวราช อันนั้นถือว่าเป็นจักรยานโบราณ
อ๋อ ใช่ครับผม
โอ้โห นี่มันเก่าแก่มากเลยนะ
ถ้าเกินห้าสิบปีถือว่าเป็นโบราณครับผม
อันนี้ห้าสิบปีเกินแน่นอนเลย
ขึ้นครับครับผม
อ๋อ นี่ก็คือจักรยานโบราณ
ใช่ครับ
แต่ความเป็นโบราณของจักรยานโบราณนะคุณชัย มันมีลักษณะแตกต่างกับจักรยานทั่วไปยังไงอะ
มันดูความคลาสสิกในตัวแล้วความแข็งแรง
อืม
รุ่นใหม่สู้รุ่นเก่าไม่ได้
อ
แล้วคืวามคลาสสิกมันมีอยู่แล้วในตัว
ม ครับ ครับผม
เห็นที่ไหนก็แล้วแต่ว่าต้องจอดรถดูทุกคนส่วนมากโบราณ
คือเห็นแล้วต้องชอบเลย
ใช่ครับผม
แล้วสำหรับชีวิตของคุณชัยนะ คนซึ่งเป็นคนรักของโบราณน่ะ
ครับผม
ทั่วไปอ่ะแน่นอนจะรักอะไรก็แล้วแต่ หรือของโบราณสะสมอะไรก็แล้วแต่ เขาต้องเคยพบรัก รักครั้งแรกของคุณชัยกับจักรยานโบราณไปพบรักกันที่ไหน
ที่สะพานมัฆวาน
สะพานมัฆวานรังสรรค์เหรอ
ครับใช่แต่ก่อนเขา
ที่ทุกวันนี้เขาปิดกันอยู่เรื่อยๆน่ะ
ปิดใช่ครับผม แต่ก่อน
เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นตลาดกลางคืนเนี่ยใครมีของเก่าแล้วก็มาไม่ใช้ก็มาตั้งขายอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม
ผมก็ชอบไปเดินดูเรื่อยๆถามราคาเรื่อยเออไปเจอจักรยานโบราณสะดุดตาก็เลยถามราคาเขา
จักรยานโบราณอย่างที่คุณว่าแบบขี่ส่งของส่งน้ำแข็งเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับผมเขาก็เขาก็มองเราสภาพเราขาสั้นเท้าหนีบ
อ่าอ่าอ่า ครับผม
แล้วก็เขาก็เลยถามว่าเราถามว่าเท่าไหร่เขาบอกเหมือนเหมือนถามบอกหมื่นกว่าบาทก็ไม่เหมือนเราไม่มีปัญญาซื้ออย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราก็ไม่มีปัญญาซื้อจริง
<laughs> วันนั้นไม่มีปัญญาซื้อ
ๆใช่ครับผม
แต่เขาพูดถามเรามาว่าหมื่นกว่าบาท
ใช่
มีปัญญาซื้อป่ะ
ใช่ผมก็เลยอื้อหือมัน
หมื่นกว่าบาทจริงๆเราก็ไม่มี
ไม่มีครับผม
เราก็อย่าโกรธเขาโกรธเขาไหม
ไม่โกรธครับผม
ไม่โกรธเพราะว่าเราก็ไม่มีปัญญาซื้อจริงๆ
ไม่มีตาซื้อแล้วก็อยากรู้ว่าแล้วก็ไปหายืมตังค์เขามาซื้ออีกอีกเสาหนึ่งมาซื้อ
อ๋อหมายความว่า
ไปยืมเขามาไปไปกู้เขามาอะไรเงี้ยอยากได้คันนี้ไงที่เขาดูถูกเราไง
อ๋อด้วยความแบบโอ้โห
เจ็บใจด้วย
มันเจ็บใจไหมหาว่าเรามีปัญญาซื้อหรือเปล่า
<laughs> ใช่ใช่
วางแผนไว้เลยเดินออกมาจากร้านคิดว่าเดี๋ยวเจอกัน
ใช่แล้วก็ไปหายืมตังค์เพื่อนมารวมๆกันหลายคน
หมื่นกว่าบาท
ครับผม
ทำไมกล้าตัดสินใจยืมเงินคนอื่นหมื่นกว่าบาทมันเยอะนะ
เพราะความดูถูกไง
อ๋อ
เราก็แหมเราก็ไม่มีตังค์แต่เราก็อยากได้แล้วดูถูกด้วยเลยอื้อหือ
โอ้โห
ต้องมาซื้อเห็นว่าเราซื้อได้จริงๆ
มันจี๊ด
ใช่ครับเลย
มันจี๊ด
อีกเสาก็เลยยังอยู่แน่นอนคันเนี้ย
อืม
ก็เลยไปหายืมตังค์มาอยู่โอเคอยู่เลยซื้อเขาจำได้อะไรเนี้ยใส่ชุด
ราคาเท่าไหร่วันนั้น
ใส่ชุดกางเกงเดิมตัวเดิมเลยไปไปไปเลย
แล้ววันนั้นซื้อในราคาเท่าไหร่คุณชัย
<laughs> น่าจะหมื่นหนึ่ง ร้อยหนึ่งพันจำไม่ได้นะ
หมื่นหนึ่งร้อยหรือหมื่นหนึ่งพันก็แล้วแต่
ครับจำไม่ได้ครับผม
แล้วก็ เอารถคันนี้กลับบ้านเลย
กลับบ้านครับก็ลองมามาตกแต่งอัจจรีปั่นสักมาสองเดือนนะ
ครับ
แล้วจะมีคนเห็นนะเขาก็จอดอยากซื้อคันนี้ชอบมากเลย เขาบอกผมซื้อแพงเขาให้ประมาณสองหมื่นอ่ะคุณขายไหม
อืม โอ้
เราคิดหนักแหมเงินก็อยากได้แล้วก็เป็นหนี้เขาอยู่ไง <laughs> แล้วก็เอาเอา เขาตัดใจว่าอีกวันหนึ่งเขานัดว่ารถไปส่งเขา
ครับ
เราก็ปั่นไปส่งเขา
ครับ
ส่งเขาเราก็ขายคันนี้ไปใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เริ่มสนใจแล้วไงก็เลยไปหาซื้อมาอีกเนี่ย ขายคันซื้อเขาสองคันสองคันเข้าซื้อสี่คันเงี้ยขายทุกวันจน
เออ
มีจักรยานหลายร้อยคันตอนนี้
เฮ้ยนั่นหมายความว่าคุณชัยเนี่ยก็คือเริ่มค้นพบตัวเองว่าเฮ้ยไอจักรยานโบราณที่เราไปซื้อเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเนี่ย
ใช่ครับผม
เฮ้ยพอเอามาตกแต่งด้วยฝีมือเราหรือซ่อมแซมด้วยฝีมือเราแล้วมันทำกำไรได้กลายเป็นธุรกิจได้
ใช่ครับผมใช่
แล้วกำไรดีด้วยซื้อมาหมื่นหนึ่ง
ขายเท่าตัว
ขายสองหมื่น
เท่าตัวครับผม
โอ้โหหลังจากนั้นก็คือเอาแล้วเอาแล้วชัยเจอทางแล้ว
มองหามองหาอย่างเดียวเลยจักรยานโบราณ
แล้วมันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคุณชัยจักรยานที่คุณพูดเนี่ย
แต่ก่อนเยอะ ที่ตลาดมัฆวานน่ะใครมีของเก่าจักรยานเก่าอะไรอะไรเก่าๆก็มาตั้งขายปูขายพื้นเต็มหมดเลย
โอ้โหแสดงว่าเราก็สะสมสะสมสะสม
ใช่สะสม
มาเรื่อยๆ
ครับ
จนตัวเองนี่ถือว่าเป็นคนซึ่งรักจักรยานโบราณแล้วก็มีสะสมไว้ขายถูกไหม
ขายด้วยสะสมด้วย
บางบางคนนี่สะสมอย่างเดียวไม่ขายแต่ของคุณสะสมด้วยขายด้วย
ครับผม สะสม ขายด้วยซ่อมด้วย
ซ่อมด้วย
ครบวงจร สภาพมาพังๆอะไรแล้วแต่กลับไปเหมือนสภาพเดิม
อ๋อในที่สุดคุณก็เปิดเป็นอู่แล้วฮะ
เป็นร้านเป็นคล้ายชมรมด้วยเป็นคนกลุ่มแต่เป็นกลุ่มที่คนชอบเกี่ยวจักรยานโบราณเนี่ยไม่มีอะไรก็ต้องมาเอาที่เรา
อืม เออ
ครับผม
ก็เรียกว่าเอาสิ่งที่เรารักทำไปทำมาทำเล่นเล่น
ใช่ ใช่
เล่นไปเล่นมาก็เลยกลายเป็นเรื่องเราเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องเป็น เรื่องของชมรมเรื่องของการเปิดร้านทำเป็นร้านได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมครับแค่ช่วงแรกของชีวิตของคุณชัยนะครับนักสะสมจักรยานโบราณเนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะครับคนอะไรเห็นจักรยาน เริ่มต้นเห็นปุ๊บก็เรียกว่ารักเลยแต่ไม่มีตังค์แต่ใจเขาถึงครับไปหายืมตังค์เขามามาซื้อด้วย ข้อเดียวเลยซื้อเพราะว่าเหมือนดูถูกเขาดูถูก ปรากฏว่าซื้อมาแล้วทำกำไรได้จนในที่สุดตัดสินใจเปิดเป็นร้านซ่อมจักรยานโบราณเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยเขาต่อว่าและจักรยานโบราณที่ทำให้เขามีชื่อเสียง จนทุกวันนี้ใครๆเรียกเขาว่าชัยคนรักจักรยานโบราณจักรยานโบราณแบบนั้นเนี่ยบ้านเราอ่ะที่แบบล้อโตๆแบบโบราณที่เราเห็นในหนังอ่ะมีจริงหรือเปล่ากลับมาช่วงหน้าครับ